สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักของยี่ห้อ HITACHI นะครับเป็นรุ่น ZW 180-5B นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวขีด 5B แล้วนะครับก็แน่นอนเขาจะเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทางค่าย HITACHI เขาเลยนะครับแล้วก็เป็นรุ่นใหม่แบบนี้เนี่ยแน่นอนนะฮะรูปทรงโฉมร่างของเขาเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงจากรุ่นเก่าไปด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยรูปทรงจะเป็นโฉมใหม่แล้วนะสังเกตที่ด้านท้ายของเขานะครับจะมีการเล่นความโค้งเหลี่ยมนะฮะทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติดู modern แล้วก็ดูทันสมัยดูหล่อเหลามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่นะหล่อนะคันนี้ก็มาเป็นสีเหลืองนะฮะ HITACHI เนี่ยจะมีหลัก2สีนะครับลูกค้าไม่ต้องตกใจนะจะมีสีส้มกับสีเหลืองนะครับนี่นะฮะ HITACHI นะครับแล้วก็ตามสายรถตัก ZW 180 แบบนี้นะครับเขาจะเป็นรถตักที่มีขนาดบุ้งกี่ 3 คิวนะครับนี่นะฮะเป็นบุ้งกี่ 3 คิวแบบนี้เลยนะครับสภาพบุ้งกี่เนี่ยก็มาเนื้อเต็มเลยนะครับไม่ได้มีรอยทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกี่เลยนะครับ นี่นะฮะ บุ้งกี่สวยนะครับช่วงแขนนะฮะตรงเตงอาร์มของเขาเนี่ยก็สวยเดิมหมดนะครับไม่ได้มีรอยร้าวรอยดามอะไรเลยนะครับ นี่นะสวยหมดนะครับ นี่นะแล้วก็ต่อมาขนาดยางของเขานะครับตัวนี้เนี่ยก็จะใช้ยางเป็นยางเบอร์ 20.5 25 นะครับซึ่งเบอร์นี้เนี่ยก็จะเป็นยางมาตรฐานของรถตักไซส์ 3 คิว แบบนี้นะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็สภาพยางเนี่ยก็มาสวยทุกเส้นเลยนะครับดอกยางเนี่ยยังเหลือเยอะนะครับ นี่นะฮะ สวยนะคันนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะฮะในส่วนของระบบเกียร์นะครับตัวนี้เนี่ยระบบเกียร์ของเขาเนี่ยจะเป็นเกียร์ torque ธรรมดานะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เป็นรถรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับเขาจะมีฟังก์ชันเกียร์ออโต้นะฮะอยู่ที่ด้านบนที่นั่งคนขับนะครับผมพาขึ้นไปชี้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูสภาพเกียร์กันก่อนนะฮะ นี่นะครับสภาพเกียร์ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะฮะเกียร์เนี่ยก็มาแห้งสวยดีปกติหมดเลยนะครับแล้วก็เจ้ารุ่นนี้นะฮะขึ้นชื่อเรื่องเกียร์ของเขาเนี่ยเป็นเกียร์ ZF รุ่นใหม่นะครับซึ่งเกียร์ตัวนี้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความแรงแล้วก็ความทนทานมากๆเลยนะท่านใดที่ต้องเคยเล่น HITACHI มาอยู่แล้วเนี่ยจะทราบความแรงของน้องเขาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านใดที่ไม่เคยเล่นนะแนะนำว่าต้องลองนะครับตัวนี้นะครับเกียร์แรงนะฮะ HITACHI นี่จะเด่นเรื่องเกียร์เลยนะครับนี่นะฮะ เนื้อตัวด้านหลังเนี่ยสวยนะครับ ZW 180 นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวมาเปิดเครื่องยนต์ดูกันนะครับตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับนะ นี่จะเป็นสภาพในฝั่งเทอร์โบของเขานะครับ นะครับสภาพเครื่องฝั่งเทอร์โบเนี่ยมาแห้งสวยดีมากๆนะแล้วก็เจ้าตัวพัดลมด้านหลังของเขานะครับตัวนี้เนี่ยพัดลมของเขาจะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับเขาจะเปลี่ยนจากพัดลมที่เป็นระบบสายพานธรรมดานะครับแยกมาเป็นปั๊มมอเตอร์แบบนี้เลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเรียกว่าพัดลมระบบไฮดรอลิกนะครับเป็นพัดลมรุ่นใหม่นะความเร็วรอบของเขาเนี่ยก็จะหมุนตามความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ นี่ปิดไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับอันนี้เป็นฝั่งเทอร์โบนะฮะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นในฝั่งของหัวฉีดนะครับ นะ นี่นะครับเปิดฝาเครื่องขึ้นมานะฮะก็จะเจอกับฝาหัวฉีดแบบนี้เลยนะครับตัวนี้นะเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์คัมมินนะครับรหัสของเขาเนี่ยจะเป็นตัวคัมมิน B67 นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูสภาพใกล้ๆกันนะครับ นะครับสภาพเครื่องเนี่ยมาแห้งสวยดีมากๆเลยนะครับแล้วก็พอเป็นรถรุ่นใหม่แบบนี้นะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะทำงานได้เงียบมากๆเลยนะฮะนี่นะเป็นรถรุ่นใหม่นะครับก็จะทำงานได้ค่อนข้างเงียบมากๆนะครับ นี่นะ เงียบเลยนะครับพอปิดฝาปุ๊บเนี่ยเงียบเลยนะครับนี่นะตัวรถสวยมากนะครับเนื้อตัวเนี่ยมาเนียนสวยมากๆเลยนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพรอบคันของเขานะครับแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเขานะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในสภาพที่นั่งและโมนขับกันต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นเกียร์เล่นปั๊มให้ดูนะครับจะได้รู้ว่ากำลังการทำงานของเขาเนี่ยยังทำได้แรงดีปกติอยู่หรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับถัดขึ้นมานะครับในส่วนของที่นั่งและโมนขับนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะครับของเจ้าตัวรถตัก ZW 180-5B คันนี้นะครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับ ปึ๊บ นี่นะพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบ control คู่แบบนี้นะครับนี่เป็น control คู่นะขึ้นลง1ตัวนะครับแล้วก็คว่ำหงาย1ตัวนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็พอเป็นรุ่นใหม่แบบนี้เนี่ยการทำงานของ control ของเขาเนี่ยก็จะนิ่มมากๆเลยนะครับใช้นิ้วเขี่ยเนี่ยก็ไปแล้วนะครับนิ่มมากๆนะฮะเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูกันหน่อยนะครับ นะฮะ ลอยแบบชิวๆนะครับตัวนี้ก็ปั๊มแรงพร้อมใช้นะครับเนี่ยนะฮะปั๊มแรงดีมากๆนะครับ รุ่นใหม่นะฮะปั๊มจะทำงานได้ค่อนข้างไวมากๆอยู่แล้วนะครับเนี่ยนะฮะจังหวะการยกแขนขึ้นลงนะฮะคว่ำหงายเนี่ยก็ทำได้ไวดีมากๆนะครับนี่นะฮะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับตะกี้อยู่ข้างล่างผมพลาดไปนะไม่ได้ชี้ให้ดูนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นกล้องหลังของเขาเลยนะครับหน้าจอชัดแจ๋วนะครับเพิ่มความปลอดภัยที่หน้างานเราเนี่ยไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับผมนี่นะฮะมีกล้องหลังนะแล้วก็ระบบแอร์ของเขาเนี่ยก็มาเย็นเจี๊ยบเลยนะฮะเอาไปก็พร้อมลุยงานได้เลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็ต่อมานะฮะตะกี้ที่ได้บอกไปนะครับระบบเกียร์ manual auto นะฮะอยู่ตรงนี้นะครับโหมดเขาอยู่ตรงนี้นะครับสามารถเลือกบิดได้เลยนะฮะบิดง่ายๆแค่นี้เลยนะครับเป็น volume แบบนี้เลยนะครับ manual เนี่ยก็คือจะเป็นอันซ้ายสุดที่เขียนว่า manual นะครับ auto ก็จะมี2ระดับมี auto 1 auto 2นะครับ auto 1ก็คือ auto เริ่มที่เกียร์1นะครับออโต้2เนี่ยก็คือออโต้เริ่มที่เกียร์2แค่นั้นเลยนะฮะใช้งานง่ายมากๆตัวนี้ก็สามารถปรับได้เลยนะครับแล้วแต่ความถนัดของคนขับนะครับนี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของเกียร์เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะมีมาให้ทั้งหมด5เกียร์นะครับเดินหน้า5เกียร์ถอยหลัง5เกียร์แบบนี้นะครับมาเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันต่อนะครับตะกี้ test แขนไปแล้วนะฮะเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันบ้างนะครับเดี๋ยวจะเริ่มไล่ตั้งแต่เกียร์2เลยนะครับตัวนี้เกียร์เขาจะเริ่มที่เกียร์2นะครับไล่ตั้งแต่เกียร์2ไปจนถึงเกียร์5เลยนะครับเดี๋ยวเริ่มจากถอยหลังก่อนนะครับ นะฮะเกียร์2ถอยหลังนะครับปึ๊บนะฮะ เกียร์2เดินหน้านะครับ โอ้เดี๋ยวผมจะบิดพวงมาลัยให้ดูด้วยนะครับเนี่ยนะฮะพวงมาลัยเขาก็ทำงานได้นิ่มดีมากๆนะครับเดี๋ยวลองเกียร์3ถอยหลังกันบ้างนะครับ เกียร์3เกียร์4นะครับ ปึ๊บอ๋อพื้นที่แคบนิดนึงนะครับอาจจะรอได้ไม่เต็มสูบเท่าไหร่ลองเดินหน้าเกียร์3กันบ้างนะครับเกียร์3เกียร์4นะครับ บูทนะครับเนี่ยนะพวงมาลัยนิ่มนะฮะเบรกก็เบรกดีเลยนะฮะถ้าเบรกไม่ดีเนี่ยผมชนรถเครนกระจุยไปแล้วนะครับนี่นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวลองเกียร์5อันนี้เป็นเกียร์สุดท้ายนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับเหยียบไปปุ๊บเนี่ยก็ไม่ต้องรอรอบนานเลยนะครับตัวนี้ก็เกียร์ไวดีมากๆนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวว่าเดินหน้าก็แรงดีปกตินะครับนี่นะฮะ ตัวนี้ก็เกียร์แรงดีมากๆนะครับเกียร์2 3 4 5เขาเนี่ยก็ใช้งานได้ครบเลยนะครับนี่นะฮะ ผิวนะครับพวงมาลัยก็นิ่มดีมากๆขับมือเดียวแบบชิวๆเลยนะครับ นี่นะนิ่มดีมากๆนะครับ เดินหน้าถอยหลังจังหวะการใส่เกียร์เนี่ย smooth ดีมากๆนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากลูกเกียร์เลยนะครับนี่นะเบรกดีนะครับ โอเคอันนี้จะเป็นในส่วนของสภาพภายในที่หน้าบนคนขับนะครับแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัวรถตัก ZW 180-5B คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก HITACHI ZW 180-5B คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะฮะแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมาขับ test มาลองดูตัวจริงที่หน้าร้านแบบนี้นะครับหรือว่าอยากจะลองมาเปรียบเทียบนะฮะเจ้ารถคันนี้นะครับกับรถยี่ห้ออื่นไซส์อื่นเนี่ยก็สามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยนะครับอยากจะมี location ที่ร้านนะครับพร้อมกับรูปแล้วก็วิดีโอนะของแต่ละคันนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูเปรียบเทียบกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัว ZW 180-5B คันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าน้องเนี่ยมาสวยมากๆนะครับแล้วก็เครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแรงดีปกติหมดเลยนะครับเอาไปก็พร้อมลุยงานได้เลยนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะกับเจ้าตัวรถตัก HITACHI ZW 180-5B คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ